สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพี่ไฟเนาะ
ใช่ค่ะ
อยู่กับพี่ไฟนี่ก็จะ ยังไงดีล่ะคือแบบมีลูกค้าทักมาหลายคนพี่ตอบหน่อยตอบหน่อยเนาะพี่ตอบด้วยคือ
ใช่
ไม่ใช่ว่านี้นะก็คือตอนนี้คือแฟนเพจน่าจะเขาอัปเดตระบบอะไรนี่แล้วเนาะก็คือตอนนี้แฟนเพจไม่สามารถตอบได้สัก
ใช่
2-3 วันแล้วเนาะ
ใช่
อยากตอบทุกคนอยู่เห็นทุกคนผมเห็นแชททุกคนแอดมินก็เห็นแต่ตอบกลับไม่ได้
3 วันแล้ว บางเปิดอ่านแล้วเวลากดตอบกลับแล้วมันขึ้นบอกว่าไม่สามารถส่งได้ใช่
ตอนนี้น่าจะเป็นที่ระบบเนาะครับผมนะเห็นทุกคนครับผมเห็นทุกคนแต่ผมไม่สามารถตอบกลับได้จริงๆนะผมนะก็ยังไงถ้าเกิดระบบกลับมาแบบเป็นเหมือนเดิมปกติเนาะปกติก็จะพยายามรีบตอบให้เร็วที่สุดนะครับผมนะทางเราก็อยากจะตอบลูกค้าคือตอนนี้คือก็ยังไม่ได้อัปเดตรถอะไรด้วยเนาะก็คือว่ามันยังไม่สามารถตอบหรืออะไรได้ทางเราก็จะหยุดทุกอย่างซะก่อนตอนนี้เนาะก็คือยังไม่ได้อัปเดตรถแต่ว่ารถก็มีเข้าออกตลอดนะสามารถก็มีลูกค้ามาดูหน้าร้านด้วยเนาะแต่ถ้ายังไงอยากจะดูอยากจะคุยจริงๆก็ทักไปที่ช่องทางแชทส่วนตัวก็ได้เนาะเป็นโชคชัยภาษาอังกฤษนะผมหรือนุชนฤมลภาษาอังกฤษก็ได้เนาะสามารถทักมาได้นะเพราะคือตอนนี้ก็คือยังไงเราก็มีรถเข้าออกตลอดแล้วก็เปลรถตลอดแต่ว่ายังไม่สามารถโพสหรืออัปเดตได้เพราะว่าถ้าโพสหรืออัปเดตลงไปก็คือลูกค้าทักมายิ่งทำมาเยอะเราก็ตอบไม่ได้เหมือนเดิม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
นี่แหละคือปัญหาคือตอนนี้คือไม่สามารถตอบได้ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากตอบนะก็คือมีหลายคนบอกพี่ตอบด้วยตอบด้วยตอบตอบพิมพ์ตอบยาวๆมาเราเห็นแต่เราตอบไม่ได้น่าจะเป็นที่ระบบเนาะน่าจะอัปเดตอยู่ผมตอนนี้ก็ประมาณผ่านมา3
ใช่ ใช่
วันแล้วเนาะถ้าเกิดยังไงถ้าเกิดมันกลับมาเป็นปกติอย่างเดิมก็จะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะปกติวันไหน
รีบ ครับผมนะเราก็จะพยายามอยู่แต่ว่าก็เห็นทุกหลายคนที่เป็นนี้ก็เป็นเหมือนกันเนาะแต่ผมก็ไปดูที่แรกนึกว่าเป็นของตัวเองตกใจเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยไปดูก็ไม่ใช่คนอื่นก็เป็นแฟนเพจคนอื่นก็เป็นนะเขาก็บอกอยู่เนาะน่าจะเป็นที่ระบบอัปเดตนะตอนนี้ก็ ชะลอไปก่อนนะเดี๋ยวถ้ากลับมาได้ปกติเราจะโพสต์เหมือนเดิมตอบลูกค้าเหมือนเดิมเนาะแต่พยายามทำให้เร็วที่สุดนั้นยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด
ใช่
Subscribe ด้วยกดไลค์กดติดตามดีกว่านะพูดอย่างนี้ดีกว่านะบางคนไม่เข้าใจนะกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยเผื่อมีรถใหม่เข้ามาอัปเดตถูกใจจะได้เห็นก่อนเพื่อนนะเนาะส่วนมากคนที่เห็นช้านี่มักจะพลาด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางทีไม่ได้กดติดตามไม่กดกระดิ่งเนาะคนอื่นซื้อไปก่อนแล้วเพิ่งเห็นอย่างนี้เนาะ กดไลค์กดติดตามไปเลยกดกระดิ่งไว้เวลาเห็นน่ะจะได้
กดกระดิ่งคืออะไรแล้วลูกค้าก็จะงงอีกลูกค้า
กดกระดิ่งมันจะเป็นกระดิ่งแจ้งเตือนมันจะเป็นกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าเกิดเราโพสต์เราอะไรไปเนี่ยมันจะเห็นก่อนเพื่อนเพื่อมีคันถูกใจชอบใช่ถูกโดนใจอย่างนี้นะเราจะเห็นก่อนเพื่อนมีสิทธิ์ก่อนเพื่อนเนาะอย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe ด้วยกดไลค์กดติดตามไปด้วยเนาะโอเคเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ